เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือชันโรงพันธุ์ขนเงินนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งน้ำหวานที่เขาไปเก็บมาจากดอกไม้นะคะ เยอะมากเลยเอ่อพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งอะนะคะเอ่อชันโรงก็จะเก็บน้ำหวานได้เยอะหน่อยนะคะ เราจะสังเกตว่าในช่วงหน้าแล้งอะค่ะ ปริมาณเกสรกับน้ำหวานเนี่ยเราจะเห็นน้ำหวานเยอะกว่า ทั้งๆที่พฤติกรรมปกติของชันโรงก็คือจะต้องเก็บเกสร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บน้ำหวาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นอาหาร แต่พอในช่วงหน้าแล้งอะค่ะ เนื่องจากว่าในดอกไม้อะค่ะจะมีน้ำหวานเยอะ ชันโรงก็จะไปเก็บเอาน้ำหวานเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ รังนี้อายุประมาณ หนึ่งปีนะคะ เป็นรังที่มีอายุประมาณหนึ่งปีตั้งแต่แยกนะคะ ครูยังไม่ได้เก็บน้ำหวานเลยสักครั้งเดียวนะคะ ก็ปล่อยให้เขาสะสมอยู่แบบนี้ค่ะ แต่ฤดูนี้ก็จะเยอะหน่อยก็จะมีน้ำหวานแค่นิดเดียวเฉพาะตรงนี้กลายเป็นสลับกับทฤษฎีเลยนะ ทฤษฎีเขาบอกว่าชันโรงเป็นผึ้งชนิดหนึ่งที่ เอ่อเก็บน้ำหวาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเก็บน้ำหวาน เอ่อ เก็บน้ำหวาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เก็บเกสร เอ่อ พืชอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นอาหาร แต่ว่าตอนนี้เฉพาะช่วงฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนฤดูแล้งโดยปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะนิสัยปกติของชันโรงเลยค่ะ ที่พอเข้าช่วงหน้าแล้งเขาก็จะไปเก็บน้ำหวานมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะกลายเป็นว่าเก็บน้ำหวานมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกสร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะสลับกันนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ได้ประโยชน์ดีนะคะ เอ่อ ในรังนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีเนาะค่ะ เพราะว่าครู เอ่อ แยกขยายแล้วครูก็ปล่อยไว้เลยไม่ได้ไปสนใจนะคะ เอ่อ เราก็จะเห็นว่าจะมีน้ำหวานแน่นมากนะคะ เพื่อนๆที่สนใจที่จะเลี้ยงชันโรงนะคะ ยินดีที่จะแนะนำนะคะ ฟาร์มผึ้งพาครูอำพรยินดีที่จะแนะนำการเลี้ยงชันโรงนะคะ การแยกขยายรังชันโรงนะคะ เนื่องจากว่าชันโรงเนี่ยมันช่วยผสมเกสรได้ดีนะคะ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นตรงนี้เป็นสีขาวๆเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มไข่แก่นะคะ รังนี้เป็นพันธุ์ขนเงินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็น สีจะเอ่อออกอันตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาว เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เป็นไข่แก่นะคะ ก็คือสีอ่อนจะเป็นไข่แก่ แต่ตรงนี้สีเข้มกว่า เข้มกว่าก็จะเป็นไข่อ่อนไปนะคะ สีเข้มกว่าเป็นไข่อ่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น ส่วนของน้ำหวานนะคะ เป็นถ้วยน้ำหวานที่เขาเก็บมานะคะ รังนี้ครูคิดว่าน่าจะได้ประมาณหนึ่งขวดกลมมาค่ะ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรน่าจะได้นะคะ แต่ว่าครูทิ้งไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่แยกจนถึงหนึ่งปีอะค่ะ เราเพิ่งจะมาเก็บครั้งแรก แต่ว่าครั้งต่อไปเราก็จะต้องเก็บ เอ่อ สามเดือนครั้งหรือหกเดือนครั้งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้น้ำหวานได้ เยอะๆขึ้น เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเลย สมมุติเราตั้งไว้แบบนี้ค่ะ เราไม่เก็บเลย ชันโรงรังนี้ก็จะจะไม่ค่อยไปหาอาหารเพิ่มนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเขามีอาหารเยอะอยู่แล้ว เขาก็อาจจะขี้เกียจได้ การเก็บน้ำหวานในชันโรงก็จะช่วยกระตุ้นให้ชันโรงขยันเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนใดที่สนใจเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับชันโรงในการช่วยผสมเกสรชันโรงช่วยเก็บน้ำหวานพืชนะคะทักมายังฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้เลยค่ะ ทางเพจ Facebook ฟาร์มผึ้งพาครูอำพรหรือใน YouTube ฟาร์มผึ้งพาครูอำพรหรือทางไลน์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า เก้า ก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นเบอร์ไลน์ได้เลยค่ะ